เสน่ห์ที่อันตรายแต่จำเป็นต้องมีค่ะ หลายคนได้ยินได้ฟังคำนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะว่าเสน่ห์อะไรที่ทำให้เกิดอันตราย แล้วถ้าเกิดอันตรายทำไมต้องจำเป็นต้องมีนะคะ หลายคนคงพอจะทราบนะคะว่าชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์จะช่วยดึงดูดในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ หลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเสน่ห์หมายถึงความรักอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วเสน่ห์ก็จะมีความหมายในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ หลายคนอยากจะได้พลังงานดีๆในเรื่องของเสน่ห์เมตตา จึงจัดเต็มในเรื่องของชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ในเบอร์โทรศัพท์มือถือ แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าคนเราถ้ามีเสน่ห์มากเกินไป จะเกิดผลเสียกับตัวเรานะคะ ท่านไหนที่ใช้ชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์แนะนำนะคะ ให้มีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับ ยิ่งถ้าท่านไหนใช้ชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์นะคะ ควรเลยค่ะ ควรจะใช้ชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับ อาจจะเป็นเลขเก้าหรือเลขห้านะคะ เพราะการที่เราใช้ชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์มากเกินไปทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หรือไม่งั้นพลังงานตัวเลขจะดึงดูดสิ่งที่เป็นอันตรายมาให้กับตัวเราได้นะคะ ลองคิดดูสิคะว่าคนคนหนึ่งมีคนมาชอบ มีคนมารัก มีคนมาติดต่อประสานงาน มีคนมาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย แน่นอนค่ะชีวิตเราก็จะมีความวุ่นวาย บางครั้งบางทีนะคะ คนที่ศีลไม่เสมอกันอาจจะถูกดึงดูดเข้าหาได้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านไหนที่ใช้ชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์ แนะนำให้มีกำกับได้ชุดคู่เลขสามห้าหรือห้าสามนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้มีคนเกรงใจจะทำอะไรก็ยังมีคนยำเกรงค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเข้ามาในชีวิตเราได้ทั้งหมดนะคะ เพราะพลังงานตัวเลขที่เราใช้เป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์มากเกินไป ก็จะดึงดูดคนทุกประเภทเข้ามาหาตัวเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ สังเกตคนที่ใช้ชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์มากเกินไป หรือว่าชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์นะคะ จะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์เปิดหน้า และตามด้วยชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคแห่งชัยชนะ หรือในเรื่องของความจำผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์และอาจจะปิดท้ายด้วยชุดคู่เลขของสิ่งดีๆในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ในชุดคู่เลขที่ทำให้เราสามารถเก็บเงินอยู่มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัว หรือบางท่านที่เป็นหัวหน้างาน หรือการงานใดๆต้องการให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนที่เป็นผู้ใหญ่ และมีลูกน้องเกรงใจ แนะนำให้ใช้ชุดคู่เลข สามห้า หรือ ห้าสาม หรือไม่งั้น สองแปด หรือ แปดสอง เจ็ดแปด หรือ แปดเจ็ด ก็ได้ค่ะ แต่ระวังนะคะเลขแปดอย่าเอาลงท้ายนะคะ เพราะถ้าเลขแปดลงท้ายต่อให้เบอร์โทรศัพท์เป็นมงคลทั้งหมดก็รั่วได้นะคะ บางคนคิดว่าถ้าในเมื่อชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์มีข้อเสียอย่างนี้จะไม่ใช้ได้ไหม ขอแนะนำค่ะว่าทุกคนควรจะมีชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะทำการงานใดๆ ติดต่อประสานงานนะคะ เราจะต้องใช้เสน่ห์ค่ะ ต้องให้มีคนคอยช่วยเหลือ คนคอยเกื้อกูลติดต่อประสานงานใดๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะคงจะไม่มีใครปฏิเสธได้นะคะว่าคนเราทุกคนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นการที่เรามีเสน่ห์นะคะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆให้กับตัวเราและทำให้เรามีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานและประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะคะซึ่งจริงๆแล้วชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ก็มีหลายชุดคู่เลขให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์วาจาเสน่ห์ที่ดูอบอุ่นเสน่ห์ที่ตราตรึงใจเสน่ห์ที่มีลูกเล่นเสน่ห์ที่มีศิลปะเสน่ห์ที่ได้เงินเสน่ห์ที่มีโชคลาภหรือแม้กระทั่งชุดคู่เลขเสน่ห์แห่งชัยชนะนะคะอันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนะคะว่าต้องการเสน่ห์แบบไหนค่ะท่านไหนที่อยากทราบความหมายของชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์นะคะให้เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube คุณพิณค่ะซึ่งเราได้ทำคลิปนำเสนอในเรื่องของเสน่ห์ที่แตกต่างแต่ละเสน่ห์ว่ามีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะค่ะในวันนี้นะคะเราจะขอแนะนำยันพลังตัวเลขซึ่งง่ายๆค่ะคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะเราสามารถใช้พลังของตัวเลขโดยผ่านยันพลังตัวเลขซึ่งจริงๆแล้วในเบอร์โทรศัพท์นะคะพลังแห่งตัวเลขไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ดีหรือไม่ดีก็จะถูกดึงดูดก็หาตัวเราโดยผ่านคลื่นโทรศัพท์นะคะยันพลังตัวเลขก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาตัวเราโดยใช้ชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับชุดคู่เลขมงคลที่เรากำหนดไว้นะคะซึ่งแล้วแต่ความหมายที่ท่านอยากได้นะคะในวันนี้เราจะขอนำเสนอชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า รวมถึงยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวนะคะซึ่งเราจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า ที่จะคอยดึงดูดพลังงานดีๆในเรื่องของการค้าขายเสน่ห์เมตตาในเรื่องของการเงินเงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่ชุดคู่เลข หกสามเก้าห้า มีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามาและมีชุดคู่เลข สิบหก ตัวนะคะซึ่งชุดคู่เลข สิบหก ตัวเราจะขอแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะเพราะว่าจะเห็นชัดเจนมากกว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะชุดคู่เลข สิบหก ตัวนี้เราจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลใส่ชุดคู่เลขเสน่ห์น้ำมันพรายสองชุดนะคะซึ่งก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานความรักได้ดีและแน่นอนค่ะมีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมการงานใดๆที่ต้องการมีชื่อเสียงให้มีคนรู้จักก็จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะซึ่งก็จะจัดเต็มความเป็นมงคลใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะค่ะด้านในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบนะคะเราลงยันคาถาลงยันศาสตร์ตัวเลขทั้งชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า และยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวรวมถึงกระเป๋าสตางค์ทุกใบจัดทำตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและศาสตร์แห่งญี่ปุ่นผสมผสานกันสีกระเป๋าสตางค์ประจำวันเกิดโดยกระเป๋าสตางค์ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าวัดระดับเจ้าคณะกระเป๋าสตางค์ของเรามีหลายรุ่นนะคะใบนี้เป็นใบยาวหนังแท้นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีซิปรอบเก็บเรียบนะคะสายคล้องสามารถถอดเก็บได้แล้วก็จะมีใบยาวหนัง PU นะคะซึ่งหนัง PU นี้ก็จะมีทั้งใบสั้นใบยาวอันนี้สายคล้องนะคะถอดเก็บได้มีจี้ดึงดูดเงินด้วยนะคะลักษณะกระเป๋าสตางค์จะมีทั้งรุ่นซิปรอบเก็บเรียบอันนี้เป็นรุ่นแม่เหล็กนะคะรุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินเดี๋ยวเราให้ดูลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะค่ะลักษณะแบบนี้ด้านในของกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะมีชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า มียันพลังตัวเลขนะคะแล้วก็มียันคาถา รุ่นนี้ก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่เราลงเข้าไปในกระเป๋าสตางค์นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีความเป็นพิเศษ แต่ถ้ารุ่นหนังวัวนะคะ ซึ่งเรารับประกันหนังแท้หนึ่งปี เราจะแถมผ้ายันไอ้ไข่หรือธนบัตรขวัญถุงนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะ อันนี้เป็นรุ่นหนังแท้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ท่านไหนที่สนใจกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ทักมาได้ที่ LINE ID rabsup นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไป เรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น วิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข และวิธีการขออนุญาตครูบาอาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เพราะตอนที่เราปลุกเสกเราไม่ได้ระบุนะคะว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ เราใช้วิธีการปลุกเสกทีละหลายร้อยใบนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆแค่นาทีเดียวนะคะ ค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินใบละ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท รุ่นนี้จะลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพิ่มด้วยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังแท้รุ่นนี้เรารับประกันหนังและซิปหนึ่งปีนะคะ เป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะ ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะ แถมผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใบยาวนะคะ ใบยาวหนังแท้ซิปรอบเก็บเรียบสายคล้องถอดเก็บได้นะคะ รุ่นนี้ราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ แถมผ้ายันไอ้ไข่หรือธนบัตรขวัญถุงเหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วจะมีรุ่นใบยาว PU นะคะ ราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ รุ่นนั้นเราจะลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพิ่มให้ด้วยนะคะ ค่ะ สนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะ ที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด แล้วทักเรามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Here we go.